As long as we're together. Living in the moment, loving like we do. I'm amazed at how you own it with beauty through and through. This is all I need, there's nothing more that I want. Infinite energy. When you are wrapped up in my arms, I remember that you told me when we're gray and old, we'll still be young and free as long as we're together. Every second is
โอเคครับอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่ะหนึ่งนะครับจากสามออ
สวัสดีครับ
แทรคเตอร์ครับวันนี้มาส่งมอบแล้วนะครับรถ FMWORLD 70 แรงตู้แอร์นะครับวันนี้อยู่กับน้องเต้ยนะครับก็วันนี้เรามาส่งที่อำเภอวิหารแดงนะครับจังหวัดสระบุรีชื่อบ้านอะไรนะครับเต้ยครับ
บ้านลำครับ
บ้านลำ
ตำบลบ้านล
ตำบลบ้านลำนะครับคันนี้เงินสดนะครับคันแรกของตำบลบ้านลำนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูรถดีกว่าว่าระบบรถเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวแนะนำก่อนเลยนะครับโอเคก็รุ่นนี้เป็น 70 แรงตู้แอร์นะครับเต้ยเนาะก็ตามที่เต้ยต้องการนะที่เราชอบนะ
ำครับ ครับ <laughs> โอเค
เราชอบรุ่นนี้ก็จัดให้ตามคำขอนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่อธิบายเรื่องระบบก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับก็เริ่มจากฝากระโปรงเนาะเราจะเปิดจากตรงขอตรงนี้นะครับ
ครับ
ดึง แล้วยกขึ้น
ดึงแล้วยกขึ้น
เท่านี้เองนะครับ
โอเค
มันเป็นระบบโช้คนะครับก็ยกขึ้นยกลงถ้าจะปิดก็ดึงลงนิดหนึ่งแค่นี้เอง นะครับ กลไกระบบข้างหน้ามีอะไรบ้างอันนี้เป็นคัทเอาท์ไฟนะครับคัทเอาท์ไฟก็จะเป็นระบบตัดไฟนะถ้าเราจอดรถนานไม่มีไฟหล่อเลี้ยงเลยก็ปิดคัทเอาท์ถ้า on ระบบก็จะทำงานปกติ
โอเค
นะครับ coolant ก็ตามระดับของเขานะครับไม่ควรเติมเกินจริงๆอันนี้มันก็พอดีแหละแต่ว่ามันจะมีช่วงดูดช่วงอะไรไปเดี๋ยวมันจะกลับมาคืน
อ่า เพราะอุณหภูมิน้ำมัน
ใช่ครับอันนี้เป็นกระปุกน้ำมันพวงมาลัย power นะครับตอนเรา ใช้งาน อันนี้เช็คได้ ใสๆนะครับ ตามขีดตามระยะของเขา โอเคครับเดี๋ยวมาจุดฝั่งนี้ดีกว่าแผงหม้อน้ำ อันนี้เป็นแผงใหญ่นะเรื่องระบายความร้อนไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้จะระบายได้ดีนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นแผงแอร์ โอเคครับ
ตัวนี้ถอยมาเป่าได้ใช่ไหมครับ
ถอดต่อได้ครับ ดึงตะแกรงตรงนี้ดึงตะแกรงตรงนี้แต่จะติดช่วงสายไฟนิดนึง
ตะแกรง โอเค
โอเคนะครับอันนี้เป็นจุดเช็คน้ำมันเครื่องนะครับคราวนี้ลูกค้าหลายคนจะงงว่ามันอยู่ตรงไหนอันนี้จะซ่อนนิดนึงเต้ยต้องมองข้างใน เห็นไหมครับ จะมีตัวก้านยกอยู่ข้างใน
โอเคครับ
อยู่ในมุมนี้ อาจจะหลบหลืบนิดนึงเดี๋ยวดึงให้ดู
โอ อ่ะ
นะครับก็ตามขีดเห็นไหมครับ
ครับ
อันนี้รถใหม่นะ <laughs> ผ่านการใช้งานนะให้ดูก่อน
As long as we're together. Living in the moment, loving like we do. I'm amazed at how you own it with beauty through and through. This is all I need, there's nothing more that I want. Infinite energy. When you are wrapped up in my arms, I remember that you told me when we're gray and old, we'll still be young and free as long as we're together. Every second is a blessing when I'm in your presence. We'll be young and free as long as we're together.
Yeah, we will never be lonely. You are my one and only.
อ่ะอันนี้มาดูระบบข้างบนนะครับ มีอะไรบ้างเนาะก็เริ่มจากพวงมาลัยก่อนเลยแล้วกันนะครับพวงมาลัยเราปรับได้2ระดับนะครับ อันนี้แล้วแต่สรีระเราเนาะเรา แล้วแต่คน ความสูงแต่ละคนเนาะไม่เหมือนกันแล้วแต่ความชอบนะครับรุ่นนี้ดีของเราปรับได้ถ้าปรับแล้วก็ล็อกลงไป ระบบเกียร์รุ่นเราของเราคือระบบเกียร์คือเราถ้าเรานับตามหลักการคือ12คูณ12นะครับ12เกียร์หน้า12เกียร์ถอย speed เกียร์มี4รอบใช่ไหมครับ1 2 3 4แต่ในส่วนของ รอบการทำงานเราก็จะมี low medium high ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เกียร์เดินหน้าถอยหลังเป็นเกียร์ shuttle จากด้านข้างนะครับ ตัวนี้ถ้าเรากรณีเราคาเกียร์อยู่รถจะสตาร์ทไม่ติดมัน safety start ในตัว นะครับ ตัวนี้เป็น PTO PTO ก็คือตัวที่เราต่อยอยหรือไปปั่นอะไรด้านหลังนะครับ จะมี2รอบ มีรอบช้าก็คือ 540 คือกดลง
กดตรง540 รอบต่อ้นาที
ใช่ ถาตรงกลางคือว่างใช่ครับ ถ้ายกขึ้นคือรอบ 1,000 รถเราเป็นระบบคลัตช์2ชั้น เพราะฉะนั้นคลัตช์2ชั้นคือเวลา เราถ้าเราคาเกียร์ PTO อยู่ ต่อให้เราเหยียบคลัตช์ PTO ก็ไม่หยุดทำงานจนกว่าเราจะปลดเกียร์ว่างแต่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นทั่วไป คาเกียร์อยู่เหยียบคลัตช์มันจะหยุดหมุน
อ่าหมุน
ใช่ไหมครับข้อดีคือตรงนี้มันจะปัดมันจะไม่เสียรอบในการตี โอเคครับ
As long as we're together, together, together. As long as we're together, oh. As long as we're together. Living in the moment, loving like we do. I'm amazed at how you own it with beauty through and through. This is all I need, there's nothing more that I want. Infinite energy. When you are wrapped up in my arms, I remember that you told me when we're gray and old, we'll still be young and free as long as we're together. Every second is a blessing when I'm in your presence. We'll be young and free as long as we're together.
อ่ะเบาะ
เดี๋ยวผมไอ้นี่
โอเค เลื่อนเองเลย
สอง step ใช่ไหมครับเดินหน้า
ใช่ครับ ใช่เดินหน้ากับถอยหลังแล้วมันมีสูงต่ำด้วยนะ
ครับ
สูงต่ำคือตัวนี้
หมุนเอาใช่ไหมครับ
ใช่ครับหมุนแนวถูกต้องครับเหมือนรถแมคโครไหม
เหมือนเนี่ย
นี่แหละหมุนสูงต่ำอยู่ตรงนี้
โอเค
โอเคครับ
ไม่ได้
ประมาณนี้แหละเท่านี้ ง่ายๆ <laughs> คนเล่นรถไถแล้วไม่ต้องอธิบายยาก โอเคอันนี้มี safety นิรภัยด้วยนะ <laughs> ไว้กรีดกระจก โอเคครับเรียบร้อยนี่
It feels like I'm in heaven, yeah, I'm so mesmerized. 'Cause I can see forever when I look into your eyes. Willingly imprisoned, a slave and I don't care. Addicted to your essence. Everywhere I go, you're there. I remember that you told me when we're gray and old, we'll still be young and free as long as we're together. Every second is a blessing when I'm in your presence. We'll be young and free as long as we're together.
โอเคครับ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาส่งมอบแล้วก็อธิบายวิธีการใช้ทั้งของน้องเตยแล้วก็คุณพ่อนะครับ อันนี้ก็หนึ่งอยากสอบถามคุณพ่อนิดนึงนะครับ คุณพ่อดูหนึ่งจากช่องทางไหนมาครับ
มาจากช่องทาง TikTok ครับ
TikTok โอ้ยขอบคุณมากเลยครับก็ FC นะครับยังไงก็วันนี้ก็ขอให้คุณพ่อค้ำค้ำคูณคูณเฮงๆรวยๆนะครับพ่อครับ
อ่า อ่า ครับผม
ครับให้ค้ำค้ำคูณคูณเนาะเหมือนหมานหาเงินหาทองขนเงินขนทองเข้าบ้านตลอดนะพ่อนะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับคุณพ่ออ่ะคุณพ่อถามนิดนึงนี้อีกนิดนึงสุดท้ายละคุณพ่อประทับใจหนึ่งยังไงบ้าง อยากให้คุณพ่อบอกพี่ๆ FC หน่อยเผื่อคนเขาอยากมาติดตามมาซื้อรถกันหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอะ
ครับ
หนึ่งอธิบายรายละเอียดได้ดีไง
ครับพ่อครับ
อ่า
ครับ
รายละเอียดการใส่ผานใส่อันเนี้ยปุ๊บรายละเอียด
ครับ ครับ
จะละเอียดหน่อยนึง
ชัดเจนนะครับพ่อเนาะคุยกันตรงๆ
ชัดเจน ฟังเข้าใจง่าย
ได้ครับคุณพ่อครับ
อ่า <laughs> โอเค
โอเค มีอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมพ่อส่งเสริมให้หน่อย
ไม่ ได้ขอให้ขายดีๆ
ครับพ่อครับ
FM World ขอให้
ครับ
ขายดีๆตลอดไป
ครับโอเคครับ ขอบพระคุณนะครับอ่ะยังไงก็ ปิดคลิปนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้รถไถเบเบลนะครับ หรือว่าอยากมาดูโซนอยู่โซนสระบุรีอำเภอวิหารแดงนะครับ ก็มาดูที่บ้านคุณพ่อได้นะครับ สถานที่คุณพ่อหาไม่ยากนะครับ หรืออยากมาดูรถชมรถตัวหาหนึ่งได้นะครับ แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อไปด้วยนะครับ เป็นช่องทาง TikTok นะครับ หรือ YouTube หรือ Facebook นะครับ ยังไงก็ ลูกค้าท่านใดอยากได้รถไถอย่าลืมนะครับที่ถึงสามออแทรคเตอร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย